คำอธิษฐานจิตสั้นๆ หลังทำบุญ โดยหลวงปู่ดู่
หลวงปู่ดู่เคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆ ไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานัง ปัจจโย โหตุ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมดทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึงตัดสิ่งที่ไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีความทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค และไม่มีศัตรู การขอให้พบความดีจึงถือเป็นพรอันประเสริฐที่สำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้น เมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนได้ ส่วนคำว่า นิพพานัง ปัจจโย โหตุ ที่โบราณท่านอธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า
จงเป็นพลปัจจัยแก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลที่มันแสนอันตราย ด้วยอวิชชาที่ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จะต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง